ทุกคน Tangkwa นะคะ วันนี้นะคะเราจะมา unbox พัสดุที่เราสั่งมาไว้สอน เด็กๆที่เรียนพิเศษที่บ้านเรานะคะ มีทั้งหมดวันนี้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด ชิ้นอ่ะผมพอปากรวมราคาทั้งหมดนะคะเป็น เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาท แล้วคือราคาอย่างเงี้ย แบบว่าทุกอาทิตย์อะทุกคนคือแบบว่าบางอาทิตย์ก็แบบเป็นพันอะไรเงี้ย <laughs> รวมๆแล้วที่แบบว่าจ่ายแบบต่ออาทิตย์นี่ก็แบบว่าหลายพันเหมือนกันนะ แบบไม่ใช่สิต่อเดือนก็คือหลายพันมากๆเลย โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ ไปกันเลย มาเริ่มที่อันนี้ก่อนเลยเนาะ เป็นแบบว่าซองพัสดุอันเนี้ยคือไม่ได้แบบว่าบอกว่าแบบเออแบบว่ามีอะไรอยู่ข้างใน <laughs> ก็เลยไม่รู้เพราะว่าสั่งมาเยอะมากแล้วก็แบบไม่รู้ว่าแบบมันคือมีอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็คืออย่างน้อยก็อัดคลิปนี้ไว้ก็ดีเนาะเขาบอกว่ากรณีสินค้าไม่ครบถ้วนหรือเสียหายเนี่ยแบบแจ้งรายละเอียดรูปหรือคลิปสินค้าที่รับทางแชทได้เลยอ่ะมันก็แบบเป็นเรื่องที่ดีที่เรา unbox วันนี้เพราะว่าเออมันก็แบบสมมติว่าแบบมีอะไรไม่ครบก็แบบว่าเก็บไว้เป็นหลักฐานได้โอเคเรามาเริ่มกันเลยนะคะ
ดูกันไกลดิทุกคน ชึบชึบชึบ ก็ฉีกไปเลยอ่ะอันนี้คืออ้ออันนี้คือเหมือนจะเป็น แบบว่าของจุกจิกนะคะ ก็มีเป็นเอ่อจานสี แต่ว่าอันเล็กมากเลยอะอันเล็กมากมากคือแบบว่าจานสีที่เราใช้อะทุกคนมันแบบว่า แบบใช้มานานมากๆแล้วก็คือแบบเป็นปีอะแล้วแบบว่ามันเปื้อนมากก็เลยสั่งมาใหม่นะคะ เป็นจานสีสามอัน ต่อมานะคะ ก็มีเป็นนี่เป็นของจุกจิกอ่ะเป็นเอ่ออ๋อก็คือพิมพ์วาดรูปนั่นเอง พิมพ์วาดรูปมันก็จะแบบเป็นรูปทรงเนาะแล้วก็แบบให้วาดในนี้ว่าแบบว่าเออเป็นรูปอะไรอะไรไป โอเคอนุญาตแกะแบบเร่งด่วนเลยนะคะ มีทั้งหมด สามอันนะทุกคนโอเคเดี๋ยวเราจะเอาไปให้น้องๆ ทำงานกันนะคะ มีสามอันต่อมาก็เป็นเทียนวันเกิด
ว่า ดูหน้าวันกาแฟ แล้วก็ marker whiteboard นะคะ ตัวนี้เป็นสีแดง อืมจำได้ว่าสั่งมาน่าจะ อันเนี้ยน่าจะไม่ถึงสิบบาทด้วยซ้ำมั้งก็เลยแบบเออสั่งทางออนไลน์เอา โอเค ต่อมากล่องนี้นะคะ เขาบอกว่าเป็น ตุ๊กตาสไปเดอร์แมน อเวนเจอร์ อ๋อ มันจะเป็นแบบ sticky toy อะที่แบบว่าเป็นตัวยืดแล้วแบบว่าปาแล้วมันจะติด อ่า ติดผนัง แล้วก็มีแบบว่าชุดขุดฟอสซิลด้วย อือฮึอันนี้ก็คือแบบน้องๆชอบกันมาก คือทำทำมาหลายรอบแล้วนะแบบว่า ไม่เบื่อกันเลย เพราะว่าชอบมากนะคะ โอเคเรามาดูกัน อ้าว
อันนี้พอดีจะไปสอน homeschool พอดีเดี๋ยวก็เอา sticky toy ไปให้เด็กๆเล่นกัน อ่ะอันนี้นะคะ นี่กล่องข้างในก็จะเป็นอย่างนี้เลย อันนี้คือชุดขุดของเล่นแบบโบราณคดีเนาะขุดฟอสซิลก็คือมันจะมีแบบ gem ข้างในก็คือแบบว่าเพชรอะไรเงี้ย อ่ะแบบเขาชอบกันมาก แล้วก็มีเป็นเอ่อ ทะเลแล้วก็นี้ gem brick อันนี้ก็เป็นทะเลเหมือนกัน แล้วก็อันนี้เป็น gem brick นะคะ ส่วนนี้คิดว่าเป็น squishy squishy เป็นแบบว่ารูปแบบ paws แบบว่า cat paws น่ารักมากเลยนะทุกคน เราสั่งมาน่าจะห้าอันนะเอ้ยห้าจริงแหละ อันนี้เก็บไว้ให้เด็กๆเล่นกันนะคะ แต่ว่าให้เป็นรางวัลอันนี้ก็เป็นตุ๊กตาล้มลุกเนาะ มาดูกันมันทำให้เป็นยังไงบ้าง อ๋อคือตัวทุกคนมันน่ารักมากเลยนะ ดูนะ มันแบบลงแล้วมันก็จะลุกขึ้นมาอุ้ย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 น่ารักมากเลย มีทั้งหมดอยู่ ห้าอันนะคะ โอเค ทำไม มีเสียงนี้ไม่มีอ่ะ off นะอุ้ย งงนะ งงอยู่ ไม่เป็นไร skip skip โอเค อีกอันหนึ่งตก
นี้คือจ่าหน้ามาเป็นว่าเลโก้นะคะ อันนี้เลขเลขบัญชีพี่ส่งของเป็นเลโก้อ่ะอันนี้เราจำได้ว่าเราสั่งเลโก้มาแบบหลายตัวมากๆ เป็นพวกรถอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็แบบยาน ยาน เครื่องบินอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าแบบเออเด็กๆน้องผู้ชายเขาจะชอบกันเนาะแบบเลโก้ต่อเลโก้อะไรเงี้ย อืมแล้วแบบเนี่ยมีต่อไว้เต็มบ้านเลยนะ <laughs> ต่อไว้ให้ด้วยนะ แบบไม่เอากลับอะไรเงี้ย อืม แล้วแบบสวยมาก
อ่า ว้าว มีหลายกล่องมากเลยนะทุกคน มีทั้งหมดสี่กล่อง มีเป็นอ่าฮะ รถสีเขียว รถสีเหลือง ยานบินสองอัน โอเคโหตอนนี้คือของเต็มเลยอะทุกคน เดี๋ยววางไว้บนโต๊ะก่อนนะ เดี๋ยวจะถ่ายแบบภาพรวมให้ดูต่อนะคะทุกคน ต่อมาอันนี้แบบเป็นชิ้นใหญ่ที่สุดเลยเนาะ ก็คือเขียนข้างหน้าว่า ดี ไอ วาย Paint Gypsum ก็คือตุ๊ตุ๊กตาปูนพลาสเตอร์ติดตู้เย็นหน้าพร้อมระบายสีนะคะ เราสั่งมาสอง สองเซตนะ อันเนี้ยน่าจะสองเซตเท่าที่จำได้เนาะ ก็คือแบบใส่ อ่า อันนี้แบบเป็นห่อมา เพราะว่าพวก gypsum เนี่ยมันต้องแบบว่าห่อกันกระแทกแบบ bubble มา เพราะว่าแบบไม่งั้นมันจะแตก คือมันแบบว่าเคย เคยแตกแล้วด้วยแบบ แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ เราชิวๆค่ะ อ่า อันนี้ก็มีกล่องข้างในอย่างนี้เลย อืม เรามาดูกันว่ามันเป็นยังไงบ้าง เป็นแบบ magnet ติดตู้เย็นได้ด้วยนะทุกคน โอเค มีสองกล่องเพราะว่าสั่งมาสองเซตนั่นเอง เรามาดูกันว่า เดี๋ยวเราขอแกะเซตหนึ่งก่อนนะคะ ว่าแบบข้างในมันเป็นยังไงบ้างเนาะ เพราะว่าเราก็ยังแบบไม่เห็นของจริง ยังไม่เคยสั่งเอ่อ gypsum magnet มาเลยเหมือนกัน ไม่เคยทำคลิป unbox มาก่อนนะทุกคนอ๋ออันนี้คือ Paint Gypsum แต่ว่าเป็นกล่องแบบ อุ้ยน่ารักมากเลยนะ Princess ดี ไอ วาย Scroll Time โอ้ ดูดิแบบว่ามันเป็นแบบรูป Princess อะทุกคน อ่า เป็น magnet อันใหญ่เลย อืม ก็มีแบบว่าวิธีทำด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้เป็น วิธี paint โอเค อันนี้ต้องระวังหน่อยอะเพราะว่าแบบ โอ้ อ๋อ ใช่เหรอ โอ้ my god คือเขาให้เรา ดี ไอ วาย เองนะ โอเค ตอนนี้งงๆอยู่เพราะว่าแบบว่าอันนี้คือให้ ดี ไอ วาย เองเพราะว่าแบบว่ามีเป็นเอ่อ เป็นผงมาให้ด้วย แต่ว่าเรายังไม่เคยทำมาก่อนเลย แต่ว่าก็มีแบบว่าวิธีทำนะคะ วิธีการผสม ingredient เนาะ แต่ว่าแบบโอเคเดี๋ยวเรา ลองค่อยไปลองทำดูน่าจะน่าจะอันนี้อยู่นะ โอเค เก็บไว้ก่อนนี่ ต่อมานะคะเป็น อันนี้เลยก็คือ book Kids Early Learning Story Books Bedtime Reading Baby Early Learning Book อันนี้เป็นหนังสือภาษาอังกฤษที่สั่งมาเอาไว้แบบว่ามาสอนน้องๆเป็นแบบว่าเอ่อ story นะคะ เป็นแบบนิทานอะไรอย่างเงี้ยเอามาอ่านให้น้องๆฟังมีทั้งหมดหกสิบเล่ม ว้าว จัดเต็มสุดๆไปเลย เพื่อเด็กๆเราทำได้ทุกอย่าง อ๋อ มันจะเป็นแบบเล่มเล็กๆ Welcome to my อืมอันนี้คือเราเคยสั่งแบบประมาณนี้มาแล้วนะ อ่ะ อ๋อเป็นเล่มเล็กๆ แบบอ่านแบบเออไม่กี่หน้าก็จบเล่มอะไรเงี้ย อืม อันนี้น่าจะสั่งมาประมาณร้อยสองร้อยบาท รวมๆหกสิบเล่มมันก็ไม่แพงมากเนาะ เพราะว่ามันเป็นเล่มเล็กๆนั่นเองโอเคต่อมานะคะ อันนี้ก็ คืออะไรไม่รู้เหมือนกัน <laughs> เพราะว่าแบบพอมาแล้วแบบว่าเขาไม่ได้เขียนแบบ detail มาข้างหน้าว่าแบบคืออะไร เราก็ลืมมาเพราะสั่งเยอะมาก อ๋อ อันนี้เป็น น่าจะเป็นจิ๊กซอว์เป็นรูปบ้าน ย่าจริงด้วย เป็นรูปบ้านรูปห้องนอนอะไรอย่างเงี้ย น่ารักมากอ่ะอืมน่ารักมาก ยังไม่เคยสั่งมาทำมาก่อนเลย พอประกอบเสร็จมันก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน คือน่ารักมาก แล้วก็ของชิ้นสุดท้ายนะคะ อันนี้คือเขาเขียนมาละเอียดมากเลยว่าชุดร้อยลูกปัดเอ่อ Magic Art Sticker Painting แล้วก็แบบสีน้ำ เครื่องบินโมเดล แล้วก็ชุดระบายสีพร้อมกากเพชร อ่ะ โอเค เรามาดูกัน ว่าเป็นยังไงบ้างนะคะ โอ้โหคือตอนนี้ของเต็มโต๊ะเลยอะทุกคน เต็มโต๊ะแบบเต็มมากๆอะ เต็มมากๆเราจะถ่ายภาพรวมของวันนี้ให้ดูอีกทีนะคะ นี่ มาเลย อืม อ่า อ่ะ มีเฟรมให้ด้วย แบบเรียกว่าไงอะกรอบรูปเหรอ โอ้ my god อืม ดีนะเนี่ย ไม่เคยสั่งสิ่งนี้มาก่อนเลยอะแล้วแบบว่า เออ อ๋อ คือมันเป็นเฟรมแบบ อ่า เป็นแบบเหมือนกรอบรูปอะไรอย่างเงี้ย แล้วนี่คือก็น่าจะต้องลอกแผ่นนี้ แล้วก็ติดพวก เอ่อ เป็น เป็นแบบว่า sticky glue ที่แบบมี glitter นะคะ อืม น่ารักมากเลยนะ เรามีแค่สองอัน ต่อมาเป็นสีน้ำ อันนี้เดี๋ยวเรามาลองใช้ดูเนาะ มันเป็นแบบสีน้ำที่ เอ่อ ราคาไม่แพงเนาะจำไม่ได้เท่าไหร่แต่ว่าไม่แพง แล้วก็ต่อมานะคะ เป็นชุดร้อยลูกปัดที่เป็นยางลบ อ่ะ อันนี้คือดีมากเลยนะ คือแบบว่า มันทั้งลบได้ก็ร้อยลูกปัดได้แล้วมันร้อยง่ายด้วยเพราะว่ามันเป็นแบบโฮมันแบบว่า big hole อะแบบมันใหญ่อะเออมีสี่อัน แล้วก็หลังมาเหมาหมดเลย ต่อมานะคะ ก็เป็น ชุดประกอบ ชุดประกอบ Airplane เครื่องบินนั่นเองอ่ะฮะ Gyratory Aircraft yes ประมาณนี้นะคะ โอ้ แต่ว่าอยากขอแกะดูหน่อยนะ เพราะว่าแบบน่าสนใจมากอะมันเป็นยังไงเราอยากจะรู้ อ๋อ มันจะเป็นแบบว่ากระดาษมาแล้วก็แบบให้ประกอบนั่นเอง โอเค อันนี้น่าสนุกมากเลยเราชอบอะไรแบบเนี้ยแบบ ดูอะไรไม่เยอะด้วย แล้วแบบว่าประกอบง่าย อันนี้นะคะเป็น Magic Art Sticker ก็คือมันจะเป็นแบบฟอยล์นะคะ ฟอยล์แบบข้างหลังนี้เลย แล้วก็แบบว่าให้ลอกตัวนี้มันจะคล้ายๆแบบที่เป็นทรายโรยสีทราย แต่ว่าอันนี้คือถ้าลอกตัวนี้แล้วก็แบบเอาฟอยล์มาติดแล้วก็แบบกรึ๊บๆถูๆๆแล้วก็ดึงออกอ่ะ คือมันจะแบบสวยมากๆเลยนะทุกคน เนี่ยมันจะเป็นรูปแบบนี้เลยนะ เออสวยจริงๆ แล้วทำง่ายด้วยอ่ะ โอเค อันนี้แบบดีมากๆ สั่งมาสี่อันเลย โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาถ่าย preview แบบทั้งหมดให้ดูนะว่าแบบสั่งมาเยอะมากเลย หมดอาทิตย์นี้ไปแบบ แปดร้อยที่แล้วพันกว่าบาทนะคะ โอเคมาดูกัน
ทุกคนอันนี้คือ preview ภาพรวมของที่ซื้อมาทั้งหมดนะ แบบว่ามันเยอะมาก เยอะมาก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 ๆและมากๆเลย โอเคทุกคนเดี๋ยวเราแบบขอจบคลิปไว้เท่านี้ก่อนนะ
สำหรับคลิป unbox เอ่อของที่สอน art เด็กๆนะคะ ก็ขอจบไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันคลิปหน้านะคะทุกคน อันนี้ก็แบบว่าเผื่อเป็นแบบแนวทางว่าแบบว่าเออเผื่อใครแบบอยากหา activity ให้แบบเด็กๆทำหรืออะไรอย่างเงี้ย ก็แบบว่าลองสั่งแบบพวกอย่างเงี้ยตามเราได้นะ เพราะว่าเด็กๆเขาจะชอบมากๆเลยโอเคไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้เราเลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอให้ทุกคนมีวันที่นะคะ Have a nice day. See you next time, next video. Bye bye.